ZAAB TODAY
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันนะคะใน ZAAB Today วันนี้ค่ะอยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลและเกมจิรายุนะคะ เช่นเคย เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่บ่าย 2 ไปจนถึงบ่าย 3 ค่ะ ทางช่อง 9 MCOT กดเลข 30 ค่ะ
ครับผมทักทายทุกคนที่ชมอยู่ทางแฟนเพจ 9M c o t ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เมนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตตามที่เรื่องของกรณีของคุณติ๊กชิโร่ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ คุณติ๊กชิโร่นะฮะหรือว่านายศิรศักดิ์นันทเสนนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหตุการณ์นะครับขับรถตู้พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์นะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนแล้วก็บาดเจ็บสาหัส1คนเมื่อวันที่10ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ล่าสุดฮะความคืบหน้านะครับวันที่15ตุลาคมที่ผ่านมาครับทางผู้กำกับการสน.คันนายาวนะครับได้เปิดเผยว่า มีการครับตรวจนะฮะวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของคุณติ๊กชิโร่พบว่า ปริมาณแอลกอฮอล์ครับเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวก็จะมีการ เรียกคุณติ๊กชิโร่เนี่ยเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมพร้อมทั้งมีการแจ้งข้อหารวมทั้งหมด5ข้อหาด้วยกันนะครับก็คือ 1. ขับขี่รถในขณะเมาสุราหรือของมึนเมา แล้วก็เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ 2. ครับขับขี่รถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส 3. ครับ ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 4. ครับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและ 5. ขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ โดยเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาครับคุณติ๊กชิโร่ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่แจ้งข้อกล่าวหา เรียบร้อยเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็มีการปล่อยตัวฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อไปนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้ฮะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพนะครับนางสาวเทียนพรผู้เสียชีวิตที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารที่เขตบางเขนครับคุณติ๊กชิโร่แล้วก็ภรรยาเนี่ยก็มาร่วมพิธีนะครับ บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า คุณติ๊กชิโร่นะครับพอเดินทางมาถึงที่งานปุ๊บก็ปฏิเสธ ที่จะให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์นะครับ หลังจากนั้นก็นำเอาดอกไม้จันทร์ฮะไปวางที่บริเวณโลงศพนะครับพร้อมทั้งมีการพนมมือกราบที่โลงศพ จากนั้นก็เดินทางกลับโดยทันที พ่อของผู้เสียชีวิตนะครับได้กล่าวว่าคุณติ๊กชิโร่มาร่วมงานศพทุกวันนะครับ ส่วนน้องชายของผู้เสียชีวิตนะฮะนายจักรพักษ์นะครับที่ถูกชนจนกระเด็นตกสะพานเนี่ยตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล ก็อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดและตอนนี้ก็งดเยี่ยมด้วยนะครับ
ค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุนั่นเอง
ครับ
นะคะ จากอุบัติเหตุบนท้องถนนไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุ อันนี้เกิดขึ้นทางน้ำทางเรือ
ครับ
พี่กอล์ฟแล้วก็อาจจะไป เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ ที่จะไปทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วย
อืม
เพราะว่ามีเรือค่ะที่เขามีการลากจูงสินค้าเนี่ยนะคะ เป็นเรือลำใหญ่เลยเขาเรียกว่าเรือโป๊ะ เห็นในแม่น้ำเจ้าพระยากันอยู่บ่อยๆนี่นะคะ ที่จะเป็นลักษณะลำใหญ่ๆแบนๆน่ะแล้วก็เหมือนจะมีการขนตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆนี่นะคะ ปรากฏว่าเจ้าเรือลำใหญ่ๆเนี่ยมันไปชนเสาตอหม้อของสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงที่ฉะเชิงเทรา
อืม
คือจนถึงขั้นว่าตัวเสาที่มันค้ำคานสะพานอยู่เนี่ย มันหักมีเหล็กเห็นสภาพก็คือเหล็กเนี่ยออกมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ เลื่อนออกมาจากคานสะพานด้วยตอนนี้ต้องปิดช่องทางบนสะพานค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันนะคะ นี่แหละมันหวาดเสียวนิดนึงนะ เสาที่ค้ำยันสะพานแม่น้ำบางปะกง ถูกเรือชนอ่ะเห็นไหมคะมีเห็นเหล็กเส้นอย่างชัดเจนเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ค่ะ เรือดังกล่าวนี้นะคะ เป็นเรือโป๊ะค่ะกำลังจะออกปากอ่าวไทยนะคะ โดยที่มีเรือโยงก็จะเป็นลักษณะของเรือที่ลำเล็กกว่านะคะเขาก็จะใช้นำทางทั้งดึงทั้งผ่อนให้เรือขนส่งสินค้าที่เป็นเรือโป๊ะเนี่ยนะคะ สามารถที่จะไปตามร่องน้ำได้เผอิญว่าช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่น้ำลด แล้วก็พอไปถึงตัวสะพาน น้ำมันเกิดไหลแรง ทีนี้ก็ควบคุมเรือไม่ได้นะเจ้าเรือโป๊ะลำใหญ่ๆเนี่ยค่ะก็เลยไปชนเสาต่อหม้อดังกล่าวนี้นะคะของสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเป็นถนนบางนาตราดมุ่งหน้าชลบุรีใครที่จะไปข้ามสะพานนี้ให้ระมัดระวังเพราะว่าตอนนี้เขาวาง barrier ไว้ วางกรวยเอาไว้เพื่อให้เลี่ยงเส้นทางแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อไม่ให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเส้นนี้ รถบรรทุกค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเขาต้องไปนิคมอุตสาหกรรมที่ชลบุรีมีหลายนิคมอุตสาหกรรมเลยนะคะก็ต้องให้เลี่ยงเส้นทางไปดังนั้นชะลอแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับตัวเรือที่เป็นเรือโยงนะคะกัปตันเรือในชื่อนายปรัชญาอายุ
ครับ
27 ปีแล้วก็มีนางสาวเจนจิราอายุ 34 ปีเป็นภรรยาของกัปตันเรือก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่า ตอนที่ลากเรือออกมาเนี่ยเป็นช่วงน้ำลงแล้วก็มีกระแสน้ำไหลแรงพยายามที่จะลากเรือเข้าร่องน้ำเนี่ยเพื่อที่จะให้ลอดใต้สะพานแม่น้ำบางปะกงนี้ไปให้ได้แต่บังคับเรือไม่อยู่ก็ไหลออกนอกเส้นทางแล้วก็มาชนเสาตอม่อดังกล่าวนี้ค่ะส่วนเรือโป๊ะนี่นะคะเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่ชื่อว่าภูมิพัฒน์มารีน1มีนายบุญหลายอายุ58ปีก็บอกนะคะว่าตนเนี่ยอยู่หัวเรือ แล้วก็กำลังจะลอดสะพานเรือเบรกไม่อยู่ค่ะน้ำมันไหลแรงส่วนเรือลากที่ดึงอยู่ด้านท้ายเนี่ยก็ดึงไม่ทันนะคะก็เลยทำให้อัดเข้ากับตอหม้ออย่างแรงดังสนั่นเลยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่การท่าแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ ทางหลวงด้วยเนี่ยนะคะก็คงต้องไปตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ประเมินมูลค่านะคะว่ามีมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่เพื่อจะเร่งซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานโดยเร็วค่ะ นี่ถือว่า
อันตรายนะจริงๆแล้ว
อุบัติเหตุจริงๆนะ
ต้องรีบซ่อมแซมนะครับปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้มีคนมาโพสต์
ค่ะ
Facebook เอาไว้ คือมีรถพยาบาลคันหนึ่งฮะเขาจะรับผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ
จากที่ขอนแก่น ไปส่งตัวที่โคราช ระหว่างที่ขับไปนะคุณผู้ชมครับเขาก็บอกว่ามีรถของญาตินะฮะญาติผู้ป่วยเนี่ยขับตามมา2คันเขาก็ขับไปฮะปกติเลย มันก็มืดแล้วไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากนะฮะแล้วก็ถนนมันค่อนข้างโล่งก็ขับไปฮะขับอยู่ดีๆครับปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งสีขาวฮะ แซงมาทางซ้าย แซงมาปุ๊บปาดเข้าขวา
ค่ะ
มาอยู่หน้ารถเขาแล้วก็เบรกกระทันหันฮะ อันนี้ครั้งที่หนึ่ง จากนั้นเขาก็หลบอะฮะหลบเสร็จปั๊บเขาก็ขับไปขับไปขับไปสักพักหนึ่งไอ้รถคันนี้ฮะ ขับไปอีกครับคราวนี้มาเลนขวา แล้วปาดเข้าซ้ายมาอยู่ข้างหน้าปุ๊บเบรกอีกแล้วฮะ เขาโทรไปถามเลยนะ โทรถามนึกว่ารถญาติไงเขาโทรรถใครอ่ะใช่ญาติเปล่าใครอ่ะคือคันเนี้ย ไอ้คันที่ตามข้างหลังก็บอก ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ญาติใครก็ไม่รู้เอาลองชมคลิปฮะ
ค่ะ
เอาชมดูภาพนะดูนะนี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับมาได้ไหมฮะแซงซ้ายมานะครับ ปาดเข้าขวา ปาดปั๊บ เหยียบเบรกอะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ เขาก็งงอะว่าเอ๊ะมันมีอะไรไหมคือหรือว่ารถญาติคือเขาสงสัยตอนแรกนะรถญาติหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีการเปิดกระจกมาส่งสัญญาอะไรทั้งสิ้นเขาก็ขับไปฮะก็ขับต่อเนี่ยคุณผู้ชมครับเพราะว่าก็ต้องรีบเอาคนป่วยไปส่งตัวนะฮะเพราะว่าก็คือคนป่วยก็คือต้องรีบนำตัวส่งอะสักพักหนึ่งอะเอามาแล้วยังไงเห็นไหม คราวนี้แซงขวาครับ ปาดเข้าซ้ายคุณผู้ชมฮะ
เปิดไฟเลี้ยวด้วย
ปาดซ้ายเสร็จปั๊บเบรกอีกแล้วฮะเขาบอกไอ้รอบเนี้ย เนี่ย รอบนี้กระชั้นชิดมากนะ
โอ้ย โอ้ย
เกือบชนนะฮะรอบนี้เนี่ยฮะดูสิแล้วมีรถบรรทุกขับมาด้วยความเร็วเลยอ่ะ
มีรถบรรทุก
เหตุการณ์นี้นะครับ ก็ทางพนักงานนี่แหละครับเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็มาโพสต์ลง Facebook นะ เขาพิมพ์ไว้แบบนี้คุณผู้ชม ขออนุญาตประกาศตามหารถคันนี้หน่อยนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่15ตุลาคม เวลาประมาณ 3:05 น.ถึง 3:10 น.รถพยาบาลเนี่ยพร้อมคนไข้ฮะแล้วก็ญาตินะครับ กำลังรีบพาตัวคนไข้จากขอนแก่น ไปส่งตัว ที่ชลบุรีนะครับ อ๋อผมบอกผิดตอนแรกโอเคจากขอนแก่นไปชลบุรีอันนี้ถึงจะถูกต้องนะฮะพอมาถึงประตูน้ำขาออกขอนแก่นมิตรภาพมุ่งหน้าสู่โคราชนะฮะ
ชลบุรี เออ
มีรถคันนี้นี่แหละนะครับทะเบียนเขาพิมพ์ไว้ชัดเจนนะครับกไก่สฤษี8769อุดรธานี
อืม
อ่านให้เขาหน่อยเพราะเขาประกาศตามหาตัว
อืม
นะ กไก่สฤษี8769อุดรธานี นะครับมาขับปาดหน้าแบบนี้ปาด2ครั้งเลยรอบที่1อย่างที่บอกไปฮะ แซงซ้ายมาแล้วก็ปาดเข้าขวาแล้วก็เบรกรอบ2ครับมาทางขวาปาดเข้าซ้ายแล้วก็เบรกนะครับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น มันอันตรายต่อบุคลากรที่อยู่บนรถพยาบาลมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่มีปัญหาอะไรกับรถพยาบาล หรือว่าพี่ขัดข้องใจอะไรหรือเปล่านะ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันทำให้พยาบาลและญาติผู้ป่วยไม่สบายใจเป็นอย่างมากขออนุญาตครับใช้พื้นที่ตรงนี้ตามหาคุณพี่สุดหล่อหน่อยนะครับ ปลอถ้าหากว่าบนรถคันนี้ มีญาติพี่น้องของคุณพี่อยู่บนนี้ คุณพี่ก็คงไม่สบายใจแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ นะครับเนี่ยฮะเขาก็บอกว่าอยากรู้จริง ทำไปเพื่ออะไรประเด็นน่ะนะเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยฮะใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้เวลาตอนนี้ที่มันเกิดเหตุเนี่ยถนนมันก็โล่ง
อืม
เขาเองก็ขับตามปกติ ปกติเขาขับแบบนี้ฮะเขาบอกเอาไว้เขาบอกเขาจะวิ่งเลนขวา
ค่ะ
เพราะว่าพยายามไม่ให้แบบรถเนี่ยมันต้องเคลื่อนย้ายอะไรเยอะ
อืม
เพราะว่าเผื่อว่าคือมีการช่วยเหลืออยู่ด้านหลังเขาไม่ได้มองตลอดนี่ถูกไหมเขาต้องมองถนนน่ะ
ใช่
ก็เลยต้องอยู่ในเลนขวาเอาไว้ให้มันเสถียร
ค่ะ
แต่รถคันนี้ไม่เข้าใจจริงว่าไปมีปัญหาหรือข้องใจกับเขาตั้งแต่ตอนไหน ในระหว่างที่เขาขับมา
อืม
หรือว่ารถคันนี้มีปัญหาอะไรกับรถพยาบาลหรือเปล่าแล้วมันฝังใจ
ค่ะ
เห็นแล้วมันโมโหมันทนไม่ได้หรือว่าอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มาชี้แจง มาอธิบายมาเจอกันหน่อยเพราะว่าทุกครั้งที่เบรก หรือว่าปาดเข้ามาไม่มีการเปิดกระจกรถหรือว่าโบก ให้สัญญาณอะไรทั้งสิ้นว่าคุณมีปัญหาอะไร ไม่รู้ไง
อืม ค่ะ
เขาบอกไม่รู้จริงๆแสดงตัวหน่อยก็เลยประกาศตามหาตัวนิดนึงนะครับเขาบอกว่าการขับรถแบบนี้มันอันตรายเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าระหว่างที่มีผู้ป่วยในรถเนี่ยฮะ
อืม
ทางพยาบาลเขาอาจจะมีการให้ยาระหว่างทาง
โอ้โห
แล้วก็ไอการที่เขาต้องมาคอยขับหลบไปหลบมาเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คนที่อยู่บนรถเมารถได้การรักษาก็ทำได้ด้วยความยากลำบากด้วย
เออ เห็นภาพ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการทำหัตถการบนนั้น แล้วมันทำได้ไม่เต็มที่ ถ้าหากผู้ป่วยอยู่บนรถ อ่ะใช้คำตรงๆอ่ะเสียชีวิตอ่ะ คุณรับผิดชอบได้ไหม
อืม
เนี่ยฮะเขาก็เลยมาโพสต์ครับ
ค่ะ
บอกว่าฝากหน่อยใครก็ได้ที่เห็นโพสต์นี้ช่วยกันตามหาหน่อย รถคันนี้เขาเป็นใคร
อืม
เนาะให้มาอธิบายหน่อยว่าทำเพื่ออะไร
ค่ะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า เราขับอยู่บนท้องถนนแล้วเราเจอรถพยาบาลรถฉุกเฉินคือเขารีบ แล้วเขาเรียกว่าเขาต้องขับเร็วๆอะ
ใช่
แล้วเขาจะมาแบบคืออาจจะมาขอเบียดขออะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้ทางเขา
ต้องให้ทางเขาคือแล้วจะ มีน้ำโห ได้ยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่อาจจะเอาจริงๆนะเคสเนี้ยผมถามจริง
ไม่ได้นะคะ ต้องการอะไร
เขาไม่ได้ขอให้หลบอยู่แล้วล่ะเนี่ยเขาก็วิ่งเขามาน่ะถนนมันโล่งอ่ะ
อืม
หรือสมมุติเขาจะขออย่างที่บอกเขาต้องวิ่งขวาด้วยความจำเป็นน่ะเพื่อให้รถจะได้ไม่ต้องโยกไปโยกมาคุณก็หลบไปวิ่งซ้ายมันลำบากเลยครับถนนมันโล่งมากนะแล้วเนี่ยจากที่บอกไปเนี่ยจากขอนแก่นไปชลบุรีอะคุณ
ค่ะ อืม ตอนตี 3อ่ะ
มันก็ไม่ใช่เส้นทางที่มันใกล้นะ
อืม โอ้โห
ทำไมล่ะ
ขอความร่วมมือหน่อยนะคะไม่ว่าจะเส้นทางไหนนะคะเจอรถฉุกเฉินเจอรถพยาบาลนะคะต้องหลีกเลี่ยงนะคะในหลายๆเส้นทางของกรุงเทพโดยเฉพาะที่ แถวแถวรอบวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ
ทุกที่เอาจริงทุกที่ไม่ว่าคุณจะอยู่บนถนนที่ไหนก็ตาม
เขาจะมีเลนพิเศษ อืม
ถ้าเจอรถพยาบาล หลบครับ
อืม
คุณใช้เวลาหลบอะเอาจริงนะแหม
ค่ะ
ผมว่าไม่เกิน10 วินาทีนะ
ใช่
หลบปั๊บรถเขาก็ผ่านไปแล้วฮะคุณก็ไปต่อไง
เออ ค่ะแล้วเขาก็
มันยากตรงไหน
เตือนด้วยนะพี่ก๊อฟที่พยายามจะขับตามรถพยาบาลอะที่แบบรีบๆอะ แล้วก็เห็นว่ารถพยาบาลเนี่ยมีคนเปิดทางให้ ก็เลยขอขับรถตามรถพยาบาลเขาบอกว่าอย่าทำแบบนั้นเพราะบางทีถ้าเกิดว่ารถฉุกเฉินรถกู้ชีพเขาต้องเบรกกระทันหันที่คุณพยายามจะตามเพื่อให้ไปเร็วๆด้วยกันได้เนี่ยอันตรายเหมือนกันนะคะต้องฝากเอาไว้ด้วย
อาจจะงงว่าเขาเบรกกระทันหันทำไมเผื่อมันมีเคสฉุกเฉินครับต้องหยุดทันที
อืม
แล้วเพื่อรักษาทันทีคุณเข้าใจป่ะ มันอาจจะไม่สามารถรักษาระหว่างขับรถได้เขาต้องหยุดไง
เออ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างที่บอกไปที่เกมบอกไปขับตามปุ๊บถ้าเขาจำเป็นต้องเบรกตรงนั้นน่ะแล้วคุณขับมาเร็วอ่ะ
อืม
เอาคุณ ชนท้ายเขาไปกันใหญ่
นะ โอ้ยฝากไว้ด้วยจริงๆเรื่องนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังงงกับหนุ่มคนนี้อยู่นะไม่รู้เป็นหนุ่มหรือเป็นอะไรนะคะ
ผมประกาศอีกทีนะผมก็อยากรู้เขาจะออกมาบอกว่าอะไร
เออ
กอไก่สฤษี
ค่ะ
8769อุดรธานีแสดงตัวหน่อยฮะ
ค่ะ
เขาอยากรู้กันทำเพื่ออะไร เผื่อว่ามันมีอะไรไงคุณจะได้อธิบายได้ไง
อืม เราก็ให้ความเป็นธรรมอยู่
ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณด้วยไงคุณจะได้บอกอ๋อก็พอดีเขาขับมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่โอเคคุณก็อธิบายไง
อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้มันฟังความข้างเดียวอยู่ไงนะ
ค่ะอ่ะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องสุดงงแม้เมื่อกี้งงแล้วนะอันนี้ก็งงอีกนะคะกับคุณลุงก็บอกว่าเป็นคุณลุงตัวตึงของเพชรบูรณ์
ครับ
คุณลุงเนี่ยมีวีลแชร์คู่กายนะคะแต่ มักจะชอบมาเข็นวีลแชร์บนกลางถนนคือต้องใช้คำว่ากลางถนนเลยแถมไม่พอ moonwalk ด้วยนะถอยหลังด้วย ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
หมายความว่าทำบ่อยอะสิ
ทำบ่อย
อ๋อ
ญาติญาติเนี่ยถึงขั้นเอือมระอานะคะแล้วก็มีคนเนี่ยพยายามจะไปช่วยแกเพราะคิดว่าเอ๊ะสงสัยขับมาเห็นจะข้ามถนนหรือเปล่าลงไปช่วยแกด่ากลับค่ะ
เอา
อ้าวไปดูภาพ moonwalk ของแกหน่อยค่ะ นี่แหละคุณผู้ชม กลางถนนนะพี่ก๊อฟ
แกเหงาเปล่า แล้วญาติพี่น้องไปไหนอะไม่ปล่อยออกมา
นั่นน่ะสินะคะ
เฮ้ยอันตรายจริงนะ
มาก เป็นคุณลุงคนหนึ่งนะคะนั่งรถวีลแชร์แล้วก็เข็นตัวเองลงไปถอยอยู่กลางถนนแบบนี้ช่วงกลางถนนเลยนะคะไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยค่ะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะทำเอาชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยหวาดเสียวกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุค่ะคุณลุงคนดังกล่าวนะคะ เป็นคนที่อยู่ในเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละทำแบบนี้ทุกวันเลยญาติญาติห้ามก็ไม่ฟังญาติญาติก็เลยเอื้อมละอาละค่ะ และฝากด้วยนะญาติญาติฝากบอกว่าถ้าเห็นคุณลุงเนี่ยอย่าให้เงิน เพราะว่าให้ทีไรเนี่ย แกเอาไปซื้อสุราซื้อเหล้ากินหมด
อ๋อ
ก็อาจจะมีสาเหตุจาก มึนเมาหรือเปล่านะคะ
แกอาจจะแบบงงๆกลับบ้านไม่ถูกอะเนาะอันนี้ตอนนี้แกอาจจะคิดว่าแกกำลังเดินหน้าอยู่ก็ได้
<laughs> moonwalk เนี่ยเห
นี่จริงๆนะครอบครัวนะทำมันเล่นไปนะเนี่ยผมว่าดูแลใกล้ชิดหน่อยนะเป็นห่วงจริงนะเนี่ย
รอ ต้องดูแลจริงๆก็ไม่รู้จะฝาก
แซวๆเนี่ยคือเป็นห่วงนะ
ใครก็ต้องฝากญาติๆอะเนาะ นะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้คอมเมนต์เยอะมากนะคะแล้วก็คนที่อยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วก็ใช้ถนนเส้นนี้ เห็นทุกวันอะแล้วมันเสี่ยงกับลุงก็อันตราย
ใช่
นะมืดๆถ้าเกิดว่าแบบมาตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วถ้าเป็นรถบรรทุกอีกอะ นะคะ
ที่สำคัญคืออย่างที่เกมบอกไปคือเห็นทุกวัน คนเขาเลยหลบทันไงครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยผ่านตรงนี้ล่ะฮะ
ไม่คุ้นชินทาง
เผอิญผ่านมาตรงนี้ แล้วไม่รู้ล่ะครับ อันตรายจริงๆนะ
อืมอืม
อันตรายจริงๆนะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ค่ะ
พูดถึงพวกสะพานลอยนะฮะพวกข้ามแยกต่างๆเนี่ยจะว่าไปแล้วบางสะพานเขาก็อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้
อืม
แต่บางสะพานลอยเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นนะเขาจะติดป้ายไว้ชัดเจนซึ่งก็อาจจะมีเผลอขึ้นไปกันบ้างใช้คำว่าเผลอได้ไหม
ค่ะ เผลอได้เหรอ
<laughs> เผลอไม่ได้หรอกนะ
อืมถ้าเผลอเดี๋ยวตำรวจจะเผลอจับด้วยนะ
แต่สะพาน อ๋อเหรอ
อืม
ไปตั้งใจจับดีกว่าไม่ต้องเผลอจับนะสะพานลอยนี้ฮะน่าจะให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ เพราะว่าไอ้คลิปที่ผมจะให้ชมเนี่ยระหว่างที่รถเขาขับไปอยู่เนี่ยครับมันก็มีมอเตอร์ไซค์ขับตามเข้าไปด้านซ้ายเนาะก็คงขึ้นได้แหละมั้งผมไม่ทราบนะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ระหว่างที่รถคันนี้และมอเตอร์ไซค์กำลังขับขี่ไปฮะ
อืม
เฮ้ย ทำไมมันมีมอเตอร์ไซค์ สวนเลนมาด้วย
นี่ไง
อ้าวลองชมครับ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูนะ นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะในวงแดงๆครับ เห็นไหมครับ
โอ้โห
ได้ด้วยเหรอครับผมถามสั้นๆเลยฮะ ได้ด้วยเหรอครับ
อันนี้ไม่เผลอแล้วมั้งน่ะ
สวนมาขนาดเนี้ยฮะมันได้ด้วยเหรอครับ
แล้วดูไหลทางสิพี่ก๊อฟมันเล็กขนาดนั้นน่ะ
ด้วยความเคารพเลยนะข่าวนี้นะครับฝากไปเลยนะฮะตำรวจจราจรบริเวณนั้นเดี๋ยวฟังให้จบ
โอ้ย
แล้วจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงบอกว่าฝากไปเลยฮะ อ้าวสะพานลอยนี้นะครับเป็นทางที่ใช้ข้ามแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าแยกสหกรณ์3เลี่ยงเมืองปากเกร็ด
อืม
ผู้ใช้รถท่านหนึ่งชื่อว่าคุณโกวิทบุญมั่ง เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุชาลีฮะ เขาบอกว่านี่แหละผมถึงฝากไง เขาบอกว่าขึ้นสะพานนี้บ่อยอยู่และ เห็น รถจักรยานยนต์ย้อนศรแบบนี้เป็นประจำครับ
ฮะเป็นประจำด้วย เออเอาสิ
ถึงบอกต้องฝากแล้วฮะ
เออ
เจ้าหน้าที่จราจรบริเวณนั้นครับ ต้องฝากแล้วฮะเขาบอกเขาเห็นเป็นประจำครับถ้าเพิ่งเห็นไม่เท่าไหร่นะ
อืม
เฮ้ยเขาเห็นเป็นประจำ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนกล้าทำผิดบริเวณนั้นและทำไมทำบ่อยๆด้วย
อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไง อันดับแรกล่ะผิดกฎจราจร
ค่ะ
นะครับ อันดับสองล่ะมันอันตราย
อืม
อันตรายถึงชีวิตนะครับบนสะพานนะคุณ ดูดิ มายังไงอะ
อืม
นึกภาพไม่ออกเลยตอนมอเตอร์ไซค์เขาไปเจอกันนะทำไงเดีย
เออนั่นสิ
เฮ้ยหวัดดีเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ไม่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 
มันไม่ได้ครับ
โอ้
ไม่ได้ไงใช่ป่ะ
เออ อย่างที่บอกอ่ะมันไหลทางมันแคบมากอ่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ที่เมื่อกี้พี่เขาแซงมาเนี่ย
เนี่ย
ไปสวนกับไอ้ที่ย้อนศรมาน่ะ
เลนมอเตอร์ไซค์อยู่แค่นั้นน่ะถ้าตีว่าเป็นเลนน่ะ
เออ ไม่น่าจะมอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะขึ้นได้อยู่แล้วนะ
สงสัยไหม
ย้อนศรหรือไม่ย้อนศรเนี่ย
ถึงบอกไม่แน่ใจว่าสะพานนี้ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นหรือไม่อันนี้อันดับแรกถ้าเกิดว่าอนุญาตให้ขึ้นก็อ่ะคุณที่อยู่แถวนั้นบอกเราหน่อยแต่อันเนี้ยอนุญาตให้สวนเลนเหรอ อ่ะ เนี่ยแหละฮะคำถามในวันนี้รบกวนเม้นมาคุยกับเราหน่อยนะฮะทางแฟนเพจ 9M คอร์ของเรานะฮะคุณคิดเห็นยังไงกับข่าวเนี้ย
ค่ะ
มันยังไงดีฮะ ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะสะพานข้ามแยกใช่ไหมคะ
ข้ามแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะนะแถวนนทบุรีใช่ไหมคะ
อะไรอ่ะ โอ้งงเลย
ถ้าเราขับไปเองนี่ไม่รู้จะหลบยังไงนะเนี่ย
<laughs> งงเลยจริงๆ
แล้วถ้าเป็นกลางคืนอีกอะโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยขอใจฟูบ้างได้ไหมปรับอารมณ์หน่อย
โอ้โหเอามา
โอเอโอเอใจฟูหน่อยนะคะใจฟูจริงๆ
ฮะ
นะคะกับหนูน้อยคือเป็นเด็กตัวเล็กๆแค่นั้นเองอะนะคะที่เห็นผู้ที่ลำบากอยู่อากาศก็ร้อนร้อนคุณตาคนหนึ่งถือไม้เท้าเดินมากลางแดดร้อนๆเผอิญว่าร้านคุณแม่เนี่ยขายน้ำอยู่พอดี
โอ้
บอกคุณแม่ว่าคุณแม่คุณแม่ชงชาเย็นให้หน่อยหนูจะเอาไปให้คุณตา
โอ้ โอ้น่ารักน่ารัก
สงสารคุณตาคงจะร้อนมากแน่เลยแล้ววิ่งไปเนี่ยคือกลัวไม่ทันไม่ใส่รองเท้า
โอ้โถลูกเอ
โอ้ย้น่ารักไปดูกันค่ะ
ย
นี่ไง
โอ้ยเอ็นด
น่ารัก
ู โถน่าจะวิ่งไปตะโกนไปเนาะ เนาะคุณตาเลยหันมาเนาะ
แล้วดูสิให้ปุ๊บ
โอ้เก่งมากลูก
รองเท้าไม่ใส่อะลูกเอ้ย
โอ้แล้วยิ้มนะมีความสุขดูสิ
นะ คุณลุงก็ยิ้มนะคือถึงแม้ไม่พูดอะไรแต่ก็เข้าใจได้
วิ่งสวนเลนมาเนาะแต่คนละแบบกันแบบนี้เป็นสิ่งที่ดี
เดี๋ยว อันนี้ได้
อันนี้เป็นการวิ่งสวนเลนที่ดีแต่ข่าวเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้ ไม่ดี
มอเตอร์ไซค์บนสะพานลอยไม่ดีฮะ
ไม่ได้ด้วยอันนี้ได้อันนี้ได้
ครับอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
นะคะเป็นคุณแม่ของน้องเมธค่ะนะคะประกาศเลยชื่อน้องเมธนะคะโพสต์คลิปโมเมนต์สุดน่ารักค่ะน้องเมธเนี่ยเห็นคุณตาเนี่ยนะคะเดินถือไม้เท้าตากแดดร้อนจัดผ่านมาหน้าร้านขายน้ำของคุณแม่ด้วยความสงสารนะคะเห็นคุณลุงว่าเอ๊ะ
ครับ
เห็นว่าเอ๊ะอากาศก็ร้อนไม้เท้าก็มีด้วยคุณลุงน่าจะเหนื่อยนะเดินลำบากด้วย แม่ชงชาเย็นให้หนูหน่อยแล้วก็วิ่งเอาไปให้คุณลุงคนนี้นะคะทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่เท้าเปล่าไม่ทันจะได้ใส่รองเท้าด้วยซ้ำเพราะกลัวว่าจะเอาน้ำไปให้คุณลุงไม่ทันนะคะเรียกว่า สร้างความเรียกว่าเขาเรียกอะไรอบอุ่นเหรอ
คือมันเป็นภาพที่ดี
มัน เป็นเด็กน้อยอ่ะ
แล้วเป็นเด็กที่มีน้ำใจอ่ะ
โอ้นะคะ
มันสะท้อนไปถึงครอบครัวไงฮะเขาสอนมาแบบนี้อ่ะ
เนาะ หลายคนเม้นนะว่าคุณพ่อคุณแม่สอนมาดีจังเลยที่นครสวรรค์
อ๋อ
เด็กดีนครสวรรค์ค่ะ
มีชื่อร้านไหมจะได้ไปอุดหนุนกัน
เออจริง ๆ เหมือนในเม้นต์มีนะ
มีไหมมีไหม
ในเม้นต์มีนะ
เหรอเอาในเม้นใช่ไหม
เพราะว่ามีคนไปถามว่า ถ้าเกิดว่าผ่านไปแถวนครสวรรค์เนี่ยร้านอยู่ตรงไหนจะแวะไปอุดหนุน
เออแวะไปกันหน่อยอย่างนี้
อืมน่ารัก
ไปแล้วก็เวลาถ้าเกิดบังเอิญไปเจอน้องเมธใช่ไหมก็ไปชมแกแกจะได้รู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำไปอ่ะเป็นสิ่งที่ดีมีคนชื่นชมี
อืม เป็นสิ่งที่ด
เต็มเลยอย่างเงี้ย
โอ้ย
เออเนาะ
ค่ะ
เอาพักสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหนึ่งข่าวอยากจะถามความคิดเห็นหน่อย
ค่ะ
ว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้และเขาทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวกลับมาครับ